ชุดนิทานส่งเสริมคุณธรรมสำหรับเยาวชน อายุ หก ถึง สิบสอง ปี เรื่อง วันหยุดของหนูดีกับหนูดาว ในเช้าวันเสาร์ที่แสนสดใส ซึ่งเป็นวันหยุดโรงเรียนของเด็กหลายๆคน สำหรับหนูดีกับหนูดาว รีบตื่นแต่เช้า เก็บที่นอน ล้างหน้า แปรงฟัน เพื่อเตรียมช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ในวันหยุด เมื่อเสร็จภารกิจในตอนเช้าแล้ว หนูดีกับหนูดาวเข้าไปหาคุณพ่อที่ลานหน้าบ้าน อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะสอนเรื่องอะไรกับหนูทั้งสองคนคะ หนูดีกับหนูดาวทักทายคุณพ่อด้วยอารมณ์ตื่นเต้น พ่อยิ้มอย่างอารมณ์ดี แล้วพูดกับหนูดีหนูดาวว่า วันนี้พ่อจะเล่าเรื่องการใช้สารเคมีในพืชไร่ให้ฟัง ที่นาของเราทำเกษตรแบบอินทรีย์ เพื่อลดค่าใช้จ่าย ลดสารตกค้างในนาข้าว และพืชผักในสวนนะลูก ครอบครัวของหนูดีและหนูดาวดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง คุณพ่อของหนูดีและหนูดาวรับราชการ คุณแม่เป็นแม่บ้าน บ้านของหนูดีกับหนูดาวทำอาชีพเกษตรกร เป็นอาชีพเสริม
เด็ก ๆ กับคุณพ่อทานข้าวกันจ้า เสียงคุณแม่เรียกพ่อและลูก ๆ ทานอาหารเช้า หนูดีรีบเดินไปช่วยคุณแม่ถือของ พร้อมเอ่ยถามคุณแม่ว่า คุณแม่คะ วันนี้แม่ทำอะไรทานบ้างคะ แม่ของหนูดียิ้มแล้วบอกกับหนูดี วันนี้มีน้ำพริกผักลวกจากสวนเราเองจ้า แม่คะ ผักที่สวนเรามีอะไรบ้างคะ มีหลายชนิดมากลูก ต้นหอม คะน้า ผักกาดขาว เป็นผักปลอดสารพิษที่พ่อใส่ปุ๋ยคอกในการบำรุง หนูดียิ้มร่าพร้อมกับช่วยแม่ถืออาหารเช้า ชุมชนที่หนูดีและหนูดาวอาศัยอยู่นั้น เป็นชุมชนที่มีการจัดสอนอาชีพต่างๆ โดยครูภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งมีการจัดขึ้นในทุกวันหยุด หนูดีเลือกเรียนทำขนม ส่วนหนูดาวเรียนทำนกจากใบมะพร้าว ส่วนคุณพ่อของหนูดีและหนูดาวทำหน้าที่สอนเรื่องสมุนไพรและการใช้สมุนไพรในชุมชน หนูดี หนูดาว และผองเพื่อน ต่างมีความสุขและสนุกกับวันหยุดครั้งนี้มาก
หลังเลิกเรียน หนูดาวช่วยแม่ทำงานบ้าน และเก็บพืชผักที่มีอยู่ในสวนหลังบ้าน เพื่อเตรียมให้คุณพ่อนำไปขายให้กับธนาคารหมู่บ้าน คุณพ่อของหนูดีและหนูดาวได้นำพืชผักมาขายให้ธนาคารที่อยู่ในหมู่บ้าน คุณพ่อนำเงินที่ได้จากการขายผักบางส่วนมาแบ่งให้หนูดี หนูดียิ้มอย่างมีความสุขแล้วพูดกับพ่อว่า คุณพ่อคะ หนูดีขอแบ่งเงินที่ขายผักวันนี้ไว้ออมส่วนหนึ่งได้ไหมคะ คุณพ่อของหนูดีมองหน้าแล้วยิ้มอย่างกรุ้มกริ่มพร้อมบอกกับลูกสาวว่า ได้สิลูก หนูดีจำไว้นะ เมื่อมีเงินจงรู้จักอดออมเพื่อไว้ใช้ประโยชน์เมื่อคราวจำเป็นนะลูก ที่สำคัญเราต้องรู้จักแบ่งปัน แล้วเราจะมีกินมีใช้ไม่รู้จักหมด คุณพ่อบอกกับหนูดี